ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่าคลิปนี้เกี่ยวกับการ์ตูนแบทแมนก็ใช่แล้วครับ สาเหตุก็มาจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึงการ์ตูนฮีโร่ในความทรงจำอ่ะ ผมไม่ได้พูดถึงการ์ตูนแบทแมนที่เป็น The Movie อ่ะ ผมก็จะมาพูดในคลิปนี้แหละครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 เรื่อง ซึ่งแบทแมนทั้ง 3 เรื่องเนี่ย มีพื้นฐานมาจาก DC Animated Universe ซึ่งก็อยู่ในจักรวาลเดียวกับ Justice League Unlimited นั่นแหละครับ ผมจำได้เลยว่าผมดูทั้ง 3 เรื่องเนี่ยใน Cartoon Network ตอนที่มันมีตัวอย่างให้ดูอ่ะ ผมอยากดูมาก แล้วก็ได้ดูสมใจ 3 เรื่องเลย แล้วผมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่มีต่อหนังแบทแมนทั้ง 3 เรื่องนี้ครับ จะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยครับ
Your angel of death awaits.
Batman Mask of the Phantasm ฉายครั้งแรกในปี 1993 ถือว่าเป็นแอนิเมชันแบทแมนเรื่องแรกที่ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ โดยเนื้อเรื่องก็จะพูดถึงคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่แบทแมนนั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรในเหตุการณ์นี้ ซึ่งแบทแมนก็ต้องสืบหาความจริงพร้อมกับหนีตำรวจไปด้วย แต่คดีดังกล่าวกลับมีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตของบรูซเวนในช่วงก่อนที่เขาจะมาเป็นแบทแมนด้วย บอกเลยครับ แค่เกริ่นมาแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วอะแล้วตัวร้ายตัวใหม่ของภาคนี้อย่างแฟนตาซึมอะตอนเด็กที่ผมดูอะผมโคตรชอบเลยดีไซน์มันเท่มาก แต่พอเปิดตัวจริงว่าเป็นใครผมก็แอบอึ้งอยู่นะ แต่พอโตมาแล้วกลับมาดูอีกทีอะพอคิดวิเคราะห์สักนิดนึงอะผมว่ามันก็มีความสมเหตุสมผลขึ้นมาพอสมควรเลย แล้วก็มีตัวร้ายอีกตัวด้วยนะครับ อย่างโจ๊กเกอร์ ซึ่งโจ๊กเกอร์อ่ะถือว่ามีบทส่วนสำคัญในหนังเรื่องนี้เยอะพอสมควรเลย แล้วเราจะได้เห็นโจ๊กเกอร์เวอร์ชั่นที่ยังไม่หน้าขาวด้วย แต่สำหรับผมหนังเรื่องนี้มีจุดขัดใจนิดนึงตรงการเล่าเรื่องเนี่ยนะครับ คือมันเล่าเรื่องระหว่าง2ไทม์ไลน์พร้อมกันใช่ไหม ซึ่งการตัดสลับไปมาผมว่ามันทำออกมาได้ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อ่ะ มันมีบางครั้งที่ตัดไปเล่าแค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเล่าเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วอ่ะ ผมเลยรู้สึกไม่ค่อยชอบจุดนี้เท่าไหร่ครับ ส่วนตอนจบถือว่าจบได้ค่อนข้างเศร้าเลยนะครับ คือมันเหมือนเป็นการจากลาทางน้ำตาจริงๆอ่ะ แต่ตัวของบรูซเวนก็ไม่สามารถเศร้าได้ตลอดครับ เขาก็ยังยืนหยัดในฐานะแบทแมนต่อไปนั่นแหละ Batman and Mr. Freeze Sub-Zero ปี 1998 เนื้อเรื่องจะพูดถึงหนึ่งในตัวร้ายของแบทแมนอย่าง Mr. Freeze ที่ได้กลับมาที่ก็อตแธมอีกครั้ง เพื่อจะรักษาคนรักให้หายเป็นปกติ เอาจริงๆนะ หนังเรื่องเนี้ยมันหนังเดี่ยวของมิสเตอร์ฟรีซชัดๆเลยอ่ะ คือมิสเตอร์ฟรีซอ่ะบทเยอะกว่าแบทแมนอีกอ่ะ แล้วตอนที่ผมดูเรื่องเนี้ยผมชอบมิสเตอร์ฟรีซมากๆเลยครับ ใครจะไม่ชอบล่ะ ตัวละครที่มีพลังน้ำแข็งอ่ะ แถมมิสเตอร์ฟรีซในหนังเรื่องเนี้ยก็ไม่ได้เป็นคนร้ายแบบร้ายจ๋าๆแต่ทุกการกระทำอ่ะเพื่อต้องการช่วยคนรักเท่านั้นเอง และในตอนจบความปรารถนาของเขาก็สมหวังครับ คนรักของเขาได้หายเป็นปกติ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกแล้ว แต่เพียงเท่านี้มิสเตอร์ฟรีซหรือวิกเตอร์ฟรีซก็มีความสุขแล้วนะครับ พร้อมทั้งเดินจากไปท่ามกลางทุ่งหิมะ ก็ถือว่าเป็นตอนจบที่ซึ้งกินใจมากเลย และเชื่อว่าใครหลายคนก็น่าจะชอบมิสเตอร์ฟรีซผ่านหนังเรื่องนี้แหละครับ
Hello, Gotham. Joker's back in town.
Batman Beyond Return of the Joker ปี 2000 คือภาคเนี่ยมันมี 2 เวอร์ชันครับ คือเวอร์ชันแก้กับไม่แก้ ในเวอร์ชันที่ไม่แก้อ่ะมันมีฉากตายแบบโหดๆให้เห็นว่าตายจริงๆอ่ะ เขาคงคิดว่ามันคงรุนแรงเกินไปเลยปรับแก้ให้มันดูรุนแรงน้อยลงในเวอร์ชันที่แก้ไขมั้งครับ ซึ่งผมเคยดูทั้ง2เวอร์ชันแล้วบอกเลยว่าผมชอบเวอร์ชันที่ไม่แก้มากกว่า คือมันให้เราเห็นจะๆเลยว่าตายคือตาย แต่เวอร์ชั่นไม่แก้อะคือมันแบบตัดฉากแล้วให้เราจินตนาการเองอ่ะ ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เนื้อเรื่องก็จะพูดถึงการกลับมาของวายร้ายอันดับหนึ่งของแบทแมนอย่างโจ๊กเกอร์ที่โผล่มาในโลกยุคอนาคตที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แบทแมนคนใหม่อย่างเทอร์รี่แมคกินนิสก็ต้องตามสืบหาความจริงพร้อมทั้งจัดการโจ๊กเกอร์ให้ได้ในเวลาเดียวกัน หนังเรื่องนี้ทำให้ผมได้รู้จักกับแบทแมน Beyond ซึ่งเป็นแบทแมนที่โคตรเท่เลยครับ คือชุดมันสวยจริงๆอ่ะ แล้วก็สลัดภาพจำแบทแมนแบบเก่าๆทิ้งไปเลยอ่ะ เป็นดีไซน์ที่ดูเป็นโลกยุคอนาคตดีครับ ส่วนตัวร้ายหลักในหนังภาคนี้อย่างโจ๊กเกอร์ก็เป็นโจ๊กเกอร์ที่เรารู้จักกันดีแหละครับ แถมมีฉากย้อนอดีตได้เห็นนะว่าโจ๊กเกอร์อ่ะมันตายแล้วจริงๆ ซึ่งตอนผมดูครั้งแรกผมเวอร์มากเลยว่า ไม่คิดว่าโจ๊กเกอร์มันจะตายแล้วอ่ะ ก็ถือว่าเป็นหนังแบทแมนที่สนุกใช้ได้ครับ และในบรรดาหนัง 3 เรื่องที่ผมพูดในคลิปเนี่ย แบทแมนภาคเนี้ยจบ happy ending สุดแล้วล่ะ ขอเสริมอีกเรื่องนึงนะครับ เหตุการณ์ในหนังเรื่องนี้เคยถูกพูดถึงใน Justice League Unlimited ในตอนที่ชื่อ Epilogue ด้วยครับ ก็เป็นตอนที่เฉลยความจริงของ Terry McGinnis หรือ Batman Beyond นั่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบหนังเรื่องไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ